ครับบรรยากาศเช้านี้ครับคอนเทนต์ไม่มีอะไรครับ เออมึงเทียงสั่นละจักรยานเงินไหล รถเขามาข้างหลังเขาสิซอยเอา
<laughs> EP นี้
บรรยากาศเช้านี้ไม่มีอะไรมากมายครับเอาบรรยากาศหมอก
ครับ EP นี้เป็น EP พิเศษ ให้ดูบรรยากาศอย่างเดียว
<laughs> เสียหายไปแล้ว
<laughs>
แป๊บหนึ่งเนื้อยางกระสิหายไปแล้ว
แล้วมีฤทธิ์มีเดช
หายไปในหมอก
สามารถหายตัวได้ แต่ว่าย่างนี่อย่าย่างในถนน เพราะว่าห่าลางเทื่อรถมา มันบ่เห็นทาง นี่ล่ะเป็นหยังว่า คณะ ทัวร์ยามมา เขาเจ้าสิมายาม ช่วงที่หมอกบ่หลาย เพราะว่าการเดินทาง แต่ละมื้อนี่คันออกเช้าเลยจั่งซี้เห็นหมอกเดะ บ่
แม่น
คือเห็นทาง รถนี่เห็นทาง แต่ว่าคันออกช่วง พอไปฮอดระยะหนึ่งพอตะเว็นขึ้นแม่นบ่ หมอกมันสิหนาจัดเลยช่วงตะเว็นขึ้น เพราะว่า
จั่งซี้ติ
ความกดอากาศ
อืม
มันถูกแสง คันแสงกำลังขึ้นนี่ หมอกมันสิหนา จนกระทั่งว่าสวยไปอีหลีพู้นเดะ จางจางจั่งไป รถจั่งแล่นได้
มื้อนี้อย่าว่า50เมตรมื้อนี้20เมตรก็อันตรายมื้อนี้
เอ้า มีอยู่ปีหนึ่ง ที่รถแล่นห่างกัน เขาเรียกว่าประมาณจัก3 เมตรนี่บ่เห็นกันแล้วเดะ
หนาแบบขนาดนั้น
หนาแบบขนาดว่า3 เมตรนี่บ่เกิน5 เมตร นี่รถแบบบ่เห็นกันแล้ว เออ
อืม
แตรก็บีบตลอด ไอ้ ตัวปัดหน้าปัดก็ปัดตลอด โชเฟอร์นี่ต้องโอ้สติสตังค์นี่ ไฟนี่เปิดตลอด ต้องเปิดไฟตลอด อย่างน้อยก็ให้เห็นแสง
มื้อนี้เมืองกุสินารา ถูกหมอกปกคลุม
เพื่อ <laughs>
มื้อนี้
บีบแตรเพื่อ
อยู่ในสายหมอกอยู่ในหมอกเลยเมืองกุสินารา
เออ
แบบ
อัน
มืดไปหมด
อันตลิเขวิมาเน ทีเปรัฏเถจะคาเมตลุวนะคหเน เคหวัตถุมิเขเต หลวงพี่น้อย คือยังห่มผ้าตูซูคือยังหนาวแท้
เอาครับ
ฮะ
เฮ็ดคือหนาวแท้ เฮ็ดคือหนาวให้เขาเจ้าเฮ็ดหลายภาษามันบ่หนาว
<coughs> เฮ็ดคือหนาวแท้
แล้วอีหลีไหม
โอ๊ย ภาษาเย็นๆส่ำนี้ สิหนาวอิหยังส่ำนี้
เราไม่อยากหาอย่าง
ป๊าดโถ มื้อนี้หมอกหนาคักหนาแน่ขนาดสวยแล้วเดะนี่เนาะ เวลาตอนนี้
สวยก็ ต้องมี7กว่า
7 โมงกว่า 7:41โดยประมาณ
เออ
ที่ประเทศอินเดียแต่ว่าอยู่ไทยก็ประมาณ9 โมง
9:10
9:10
9:10
9:10โดยประมาณ ในขณะนี้ ถือกระป๋องน้ำไปไสน้อยาย
มีอยู่สองอย่าง
ถือกระป๋องน้ำไปไสนี่
มีอยู่สองอย่าง ก็คือไปบูชาพระ สองก็คือ
เหยียบบักเดียวใจ
คันเห็นเช้าๆกันถือป๋องจั่งซี้นี่ แสดงว่าไปอันนั้น เข้าใจตัวไปอันนั้น
เออเข้าใจแล้ว
<laughs> แผนกดอกกุหลาบแล่นนำก้น
เออเบิ่งมันขี่ไปคราวเดียวหายเข้าไปในสายหมอกเลย
เออ เออ
รถมอไซค์
เดี๋ยวแม่ใหญ่นี่ก็หายไป <laughs> เออ เดี๋ยวแม่ใหญ่ทางหน้าเรานี่ก็หายไป บรรยากาศครับ โอ้ย คิดฮอดเทิงภูเขาเด้ ยามจั่งซี้ ยามตอนช่วงไปอยู่
รถเห็นแต่ไฟตาแมบๆมา
ช่วงไปอยู่ธรรมศาลา
มันคัน
ช่วงไปอยู่ดาร์จิลิง อยู่โดนโดน ยามมื้อเช้าเนี่ยออกย่างออกกำลังกาย ยามมื้อแลงก็ไปย่างเลาะเบิ่งคน คนเขาชอบออกมาเดินนะ มันเป็นยอดเขาอะไหม ยอดเขาที่ย่างวนเป็นวงกลมได้ ยอดเขาที่ย่างวงเป็นวงกลม
อันนั้นบ่แม่น
อ้าว เพิ่นนี่บ่เห็นหลายมื้อเนาะ
บ่เห็นหลายมื้อเดะ
เออบ่เห็นหลายมื้อ เออ หยังเกาะ
บ่เห็นหลายมื้อเดะ
สงเหลียง <laughs> บ่เห็นหน้าเลาหลายมื้อ มื้อนี้เลาออกมาออกกำลังกายบ่ นะครับ เว้าเอาไปเอามาเว้าไปเอามาแม่ใหญ่นั่นกำลังหายตัวได้ล่ะ
ได้แล้ว
เออ กำลังหายไปแล้ว
ใกล้จะหายตัวแล้วเห็นแต่หลังไวๆระยะ20เมตรนี่อันตรายเลยครับมื้อนี้สำหรับหมอก
อืม
ในเช้านี้ป๊าดโถอัศจรรย์ใจรถก็เห็นแต่ไฟตาแมบๆมาพู้นมาฮอดใกล้ๆจั่งเห็นโอ้คัน
ประมา ณ 10 เมตร 15 เมตรจั่งเห็นเนาะ
ครับ
เห็นแต่ไฟตามาหลายๆ 10 เมตรซะไป 10 เมตรแล้ว แต่ว่าไฟตานี่เห็นมาก่อนแล้ว แต่ว่าโตรถนี่10 เมตรจั่งเห็น เบิ่งตามภาพครับ เบิ่งตามภาพ สภาพกับสภาพ เออ มหาราชครับ
มาแล้วขายใจอยู่
Good morning.
Good morning.
ถ่ายทักทายพี่น้องยามเช้า
หน้าตาแบบนี้นี่ คันแม่นอินเดียก็สิแม่นอินเดียทางที่โซนทางไทยอินเดีย ไทยอาหม ไทยจักม้า ไทยคำตี
ผู้ใดน้อถอดเกิบไว้นี่เนาะ
คันบ่ซั้นก็เป็นชน
เกิบขาดแล้วถอดถิ้มให้เนาะ
เผ่าพวกเนวารี พวกเนปาล พวกนั้น บ่แม่นอินเดียแบบแขก อินเดียมีแบบแขกกับแบบชนชาติชนเผ่า <coughs>
ร้านค้า
บางส่วนเป็นอินเดียก็จริงแต่ว่าเป็นเชื้อสายเนปาล หน้าตาก็สิออกแตกต่างกันออกไป
ออนซอนหมอกมื้อนี้เว้ย
สถูปนี่เหลียวบ่เห็นเลยแหล้วนี่ นอกจากเฮาสิย่างไป ตีนสถูปแล้วก็ ไปฮอด สถูปแล้วก็ย่าง
นี่ครับมาฮอดทางเข้าเทวาลัยเนาะเทวาลัยก็มืดตึ๊บ มืดไปหมดทุกด้านมื้อนี้
เห็นแต่ปากทางเขา
เคยได้ยินคำว่ามืดแปดด้านนะ
<laughs>
มื้อนี้ล่ะ
มืดอันนี้
เห็นแล้วมืดแปดด้าน
อันนี้มืด360องศา
<laughs> เออมืดเป็นวงกลม <chuckles>
นั่นเห็นบ่เฮาเหลียวไปแต่นี่ไปหันบ่ต่ำกว่า20เมตรเลยเนาะไฟแม่มๆ
ไฟแมบๆแม่น
แต่ว่าเหลียวบ่เห็นตัวรถ
เออบ่เห็นคันรถ
เหลียวบ่เห็นคันรถเห็นแต่ไฟแม่มๆ
ป๊าด ต้องยามแซงสิต้องบีบแตรเดะข้ามเลนเนาะ
ข้ามเลน
ซุมื้อนี้เขามีการพัฒนาบ่ค่อยเห็นปานใดแล่นสวนเลน
มันก็อยู่
มีการพัฒนาอยู่
เป็นบางเมืองล่ะ
เออ บ่ค่อยเห็นปานใดแล่นสวนเลนแต่ บางหม้องนี่ก็ คิดอยากแล่นข้างใดก็แล่นเลยแหม คิดอยากแล่นเลนใดก็แล่นเลยแหม
นี่10เมตรยังเหลียวเห็นรถนี่
เออประมาณนี้ครับเห็นรถ
บ่พอ10ซั่นแหมแต่นี่ไปหัน
มืดคักครับมันมาฮอดหน้าสถูปแล้วยังบ่ทันเห็นสถูปอยู่ครับ มาฮอดหน้าสถูปยังบ่ทันเห็นสถูป นี่ทัวร์ แสวงบุญ ประเทศใดบุนี่ ทัวร์คณะแสวงบุญ อืม มันผิดเทศกาลเอาดอกกุหลาบมา
<laughs>
มันต้องวาเลนไทน์
ผิดเทศกาลกับการค้าก็ผิด
อืม
ประเภทแล้วว่าติ
อา
ถึงหน้าสถูปแล้วครับ
นี่ครับ
มาแบบมืดๆนะครับถึงหน้าสถูปแล้ว
ไปตีไปไสวะ
เอาน้ำบ่เอาดอกเราเสนอดิคือดิ
ถึงหน้าสถูปแล้ว
ไปตีไปทางไหนวะมื้อนี้
อ่ะปิดท้ายด้วย รอยยิ้ม หวานๆของลูกสาว หวานเหมือนเดิม หวานเหมือนเดิมหวานเหมือนเดิม one two three.
สีขาวไม่มีเหรอ?